วันนี้จะเล่าเรื่องเปรตให้ท่านทั้งหลายฟัง เป็นเปรตที่ได้รับผลวิบากกรรมเกิดจากแรงริษยา เปรตกินลูกของตนเอง เปรตที่มีความหิวโหยหิวกระหาย ทุกเวทนาถึงกับกินลูกของตนเอง สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณเวฬุวันมหาวิหารกรุงราชคฤห์ ก็ในสมัยนั้นมีพระสงฆ์จำนวนหนึ่ง ที่อยู่นอกตัวเมืองนอกชานเมืองได้เข้ามาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ในระหว่างทางที่เดินทางมานั้น ก็ได้แวะพักอยู่ณป่าแห่งหนึ่ง ในตำบลที่ไม่ไกลจากสถานที่พักของพระผู้มีพระภาคเจ้านัก ได้พาหมู่พระสงฆ์พักแรมคืนอยู่ณสถานที่แห่งนั้น ปรากฏว่ามีเหตุที่ต้องชวนให้ฉงน ก็คือพระสงฆ์ผู้เป็นพระผู้ใหญ่ พระมหาเถระได้เห็นเปรตตนหนึ่ง ได้ออกลูกมาแล้วก็กินลูกของตนเอง ฉีกลูกของตนเองกินอยู่อย่างนั้น พระสงฆ์ผู้เป็นพระเถระผู้ใหญ่ จึงได้ถามว่าเปรตตนนี้คือใคร ด้วยผลและด้วยวิบากกรรมอันใดจึงได้มาเกิดเป็นเปรตนี้ เปรตก็จึงได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังว่า เดิมทีเป็นหญิงอยู่ที่ตำบลนี้ ชื่ออย่างนั้นชื่ออย่างนี้ อยู่ด้วยกันกับสามีจนมีลูกสองคน แล้วก็ได้ดูถูกเหยียดหยามว่าสามีนี้ไม่มีปัญญา ไม่ให้ความเคารพไม่ให้เกียรติแก่สามี นึกว่าสามีจะไม่มีปัญญาหาลูกใหม่หาเมียใหม่ได้ ปรากฏว่าสามีนั้นเกิดความคับแค้นใจ แล้วก็ไปได้ผู้หญิงคนใหม่มาเป็นภรรยา จนได้ตั้งท้องกับหญิงคนใหม่นั้น เปรตนั้นผู้หญิงคนนั้นที่เป็นเมียเก่าหรือว่าภรรยาเก่าของผู้ชายคนนั้น ก็ได้วางยา ได้ปรุงยาเพื่อที่จะให้เขาได้ตกลูก สุดท้าย ญาติฝ่ายผู้หญิงคนนั้นที่เป็นภรรยาใหม่ของสามีก็ได้ตกลูก ฝ่ายญาติญาติทั้งหลายไม่ได้พอใจก็เลยได้ซักไซ้ไล่เรียง ได้สอบถามเรื่องราวต่างๆจับ ผู้หญิงคนใหม่ไปสอบถามแล้วก็ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ในที่สุดก็ได้ สาบกสาบานว่าถ้าข้าพเจ้าได้ทำจริง ขอให้ข้าพเจ้าได้ กินลูกของตนเองได้เกิดอยู่ในภพไหนก็ให้ได้กินลูกของตนเองเช้า7คนเย็น7คน หญิงคนนั้นก็ได้ มี เรียกว่าต้องได้ตายจากอัตภาพนั้นในที่สิ้นสุด ก็ได้มาเกิดเป็นเปรต ทนทุกข์ทรมานอยู่นานแสนนาน ออกลูกมาแล้วก็กินลูกของตนเอง เช้า7คนเย็น7คนถึงอย่างนั้นก็ไม่พอกิน ก็ไม่ทำให้อิ่ม ต้องทุกข์ทรมานอยู่กับความหิวความโหย หิวโหยแล้วก็ต้องกินฉีกลูกของตนเองกิน ความเจ็บปวดที่ออกลูกมาแล้วก็ต้องฉีกกิน ด้วยความหิวโหย หลังจากนั้นเปรตก็ได้บอกว่าถ้าพระคุณเจ้าไปถึงบ้านโน้นตำบลโน้นก็ได้นำเรื่องราว ที่พระคุณเจ้าเห็นนี่ไปเล่าแก่ สามีของข้าพเจ้าด้วย ให้สามีของข้าพเจ้าได้ทำบุญและอุทิศบุญให้ข้าพเจ้าด้วย หลังจากเช้าของวันใหม่หมู่ภิกษุสงฆ์ก็ได้ ออกเดินทางแล้วก็มาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้นำเรื่องราวต่างๆที่ได้พบได้เห็น มากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า หลังจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ถือเอาเรื่องนี้เป็นต้นเหตุในการเทศนาธรรม ได้แสดงธรรมเป็น ปริโยยธรรม ในประการต่างๆหมู่ ประชาชนที่เข้าฟังธรรมก็ได้รับประโยชน์เป็นอันมากจากการฟังธรรม ฝ่ายพระสงฆ์ก็ได้ไปบิณฑบาตแล้วก็ได้นำเรื่องราวต่างๆไปเล่าให้แก่ สามีของเปรตตนนั้นฟัง สามีก็ได้ทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์และอุทิศส่วนบุญให้กับเปรต เปรตตนนั้นก็ได้สิ้นอัตภาพจากความเป็นเปรตวิสัย ได้ไปอุบัติบังเกิดขึ้นเป็นเทพธิดา มีผิวพรรณมีวรรณะอันผ่องใส นี่ถ้าไม่ได้รับส่วนบุญจากการทำบุญวันนั้นถ้าไม่ได้พบเห็นพระคุณเจ้า และไม่ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับพระคุณเจ้าฟัง เปรตตนนั้นเมื่อสิ้นอัตภาพจากเปรตก็จะได้ไปตกนรกหมกไหม ด้วยผลแห่งกรรมที่ได้กระทำก็คือได้ทำปาณาติบาต ได้ทำแท้งทำให้บุคคลอื่นต้องตกลูกต้องสูญเสียลูก นี่คือกรรมของการทำแท้งเป็นบาปหนาสาหัส ท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังเรื่องราวอยู่นี้ ก็อย่าได้ทำแท้ง อย่าได้ อิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน การไม่ผูกเวรการไม่จองเวรนั้น ย่อมเป็นเหตุแห่งการระงับซึ่งเวร ความริษยานำพาซึ่งความทุกข์มาสู่ตน พึงพอยินดีซึ่งกันและกันยินดีในการทำความดีซึ่งกันและกัน ก็จะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน นี่ถือว่าเปรตตนนั้นยังโชคดีอยู่ยังได้มีโอกาสได้เห็น พระสงฆ์เรียกว่าสัมมานานันจะทัศนังการได้เห็นพระสงฆ์เป็นมงคล แม้ว่าผีเห็นผีก็เป็นมงคลแก่ผี เปรตเห็นก็เป็นมงคลแก่เปรต ด้วยเหตุแห่งความริษยาซึ่งกันและกันนำพาซึ่งความทุกข์มาสู่ตน เปรตนั้นก็ได้สิ้นอัตภาพจากเปรตไม่ต้องกินลูกอีกต่อไป อันนี้ได้นำเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง ว่าผลแห่งกรรมนั้น เมื่อกรรมดีให้ผลย่อมคุ้มค่า กรรมชั่วให้ผลย่อมทุกข์ร้อนเดือดร้อน กรรมนี้ ไม่มีวันสูญ กรรมใดใครก่อไว้ปางหลัง ย่อมยังส่งผลให้เสมอ อันนี้ขอฝากท่านทั้งหลาย ที่ได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ ขอจงเป็นผู้มีสติในการใช้ชีวิต ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทหมั่นสั่งสมความดีไว้ทุกท่านทุกคนเถิด